ายเกมต้องไปดู
จริง คอกวัวว่ะรอบนี้
เกิดบ้านไหนครับ
เนี่ยกูอยู่ข้างมึง เฮ้ยบ้านใหญ่สามว่ะฟ้อง
มีแค่โกลน
โอ้โห
อ๋อ
มีรูนด้วย
อีกแล้วเหรอมีตัวเดิมมั้ยเนี่ย
เออ อะไร
เนิร์ดนะเนิร์ดนะ เนิร์ดตัวเดิมมั้ยน่ะ
ชุดไฟปะ
เหมือนจะใช่นะ
ได้ได้
ดูกันดูก่อน
ต้องเอามาใหม่ไอ้คืออะไรวะ
ตัวเดิมไม่มีล็อกเครื่องอ่ะกูจำได้ตัวเดิมมันมีทืบเครื่องแรง ธานาเฮกลูนแล้วก็
ไม่ความเป็นผี
ประจุไฟ
ได้กัน
รูปไฟเจอเล่นไฟแล้ว
โอเค เอาเรื่องว่ะ
โหแล้วหาในตำนานเนาะ
ดำสีดำพี่สีดำสีดำสีดำอีนั่นคือ
มันไล่ใครอยู่เปล่าวะเนี่ย บ้านใหญ่นิ่งสัตว์เลยกูปั่นเออโอเค
ไล่เพื่อนไล่เพื่อนไล่เพื่อน ไล่หวานเย็นเหมือนกู
ไอ้เจ๊ที่ทำอะไรได้บ้างวะมันคืออะไร
เออรูนหายรูนหาย
เรียบร้อย อ่านอยู่ไหมหมู ตัวตัวตัวใหม่
คนคือพี่แปดใช่ปะอีนั่นคือวะถูกปะ
ไล่เพื่อนอยู่
อืม
ตัวใหม่ไล่เพื่อนอยู่อยู่หน้ากูเลย
กูปั่นอยู่กับไอ้ถอดเสื้อ
โดนไม่ควาย
เดวิดกรีน
เจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่เคยเข้มมาตัวนี้
เจ็บเจ็บเจ็บ
โอเค ไปก่อนเลยหนึ่งเครื่อง
หนึ่งเพื่อนไปก่อนมันไม่ค่อยเข้ม
โดนกู อ๋อแฟดเออสองแฟดไปดิ เลยกูเหลือแฟด อืม อ้าวเหรอพี่ขอโทษ อ๋อเต็มหน้าเนาะพี่รู้จะตอบไม่มี
เอาเปลี่ยน
เปลี่ยนเป้าว่ะ
เปลี่ยนคนเฉย พวกมีโนวันแน่ๆเลยเรลเทมแก่เลย ไม่มีธานา
ได้ได้ กูอยู่ล่างกลาง
ประเด็นคือกูตายเลือดอยู่แปด
อยู่ไหมหมูอะไม่ไหนวะ
อยู่ฝั่งบ้านเล็กอะตรงข้าม ไม้หมู
ไม่อุ้มเหรอ
เฮ้ย
จิบหายล้มสอง
เฮียละ ไม่อุ้มแน่อย่างเงี้ย
อะไรวะหน้า
ว่าไม่อุ้มแน่ ฟ้องเดี๋ยวกูทำเครื่องระเบิดแล้วมึงเอ้ยมันอุ้มแล้ววะ
อืมเท่านั้น
เดี๋ยวกูไปช่วยให้เสร็จแล้วเครื่องหนึ่ง
โอเค
หมดกู
โอ้เบนเมน เราเพื่อนเดี๋ยวกูรอชาร์จเลย
อุ้มแล้ว ทันปะฟ้อง แม่งเอาลงเป็นเมนคู่แน่เลย
ทันทันทัน
เด้ง
หาอะไรเหี้ยไม่
โอ้โห
สวย กำลังไป
โอ้ช่วยไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย ช่วยมาก่อน
ไม่ได้กูเองกูเองกูเองฟ้องกูเองกูเองขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ไม่อยากเทรดว่ะเบนเมนอ่ะ พอรี่เลยว่ะไม่ไม่อยากเทรดเบนเมนเท่าไหร่ เดวิดคิงโอ๊ตไปช่วยหน่อยนะไม่อยากเทรดเบนเมนต์
เดวิดมันอยู่นี่เหี้ย
ฮิวก่อนฮิวกูก่อนได้ห้องลงสองอ่ะ
ไม่ไม่ไม่กูลงกูลงทันอยู่ทันอยู่
เอาเพื่อนดึงเฉยเพื่อนโยน
ชี้มันกลับมา
อ้อมเทป่ะโอ๊ต
ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่มันตีเพื่อนมันตีเพื่อน
สวยสวยสวยมีวอลโล่ป่ะ มีวอลโล่ป่ะ
มี
สวยสวยสวยเลย
ไอ้เฮียไอ้เฮียถอดเสื้อมึงมาทำไมเนี่ย
โยนเกิน
อยู่ในรถ
อ๋อเจอไหมหมูนะปั่นอยู่
เออได้ได้ได้
นี่คนเดิมป่ะที่บอลโล่ป่ะ
ทำอะไรได้
แทงหลัง
หายตัว
ไม่น่ามีว่ะเอ้ยมีว่ะ
มับ มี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 แทงหลังมีแทงหลัง
หวานเย็นเหมือนกูนี่หว่าตัวนี้
หวานเย็นหวานเย็นเอ้ย ลมไม้อัดหน้าด้วย
อะไรของมันวะ
ไอ้เหี้ยถอดเสื้อรอฉายไฟ ฟับ ไม่ลมฉายซุย
อะไรของมันวะนะ
แกะโทเทมไปอันหนึ่งนะ
เบ็ดไม่อีกวะเนี่ย
ไม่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 เบ็ดไม่เบ็ด
แม่เอเต็มเลยพี่เอเต็มเลย
กูรอช่วยกูรอช่วย
เฮ้ยกูหิวเพื่อนก่อน
เออไปเลย
มาบนพี่
เข้มอยู่เนี่ย ไม่เห็นกูไอโอ๊ตที่หว่า
โอ้โหกระโดดมาเจออะไรเนี่ย
อะไรอะไรกูดึงละ
เดี๋ยวกูมิงแม่นอยู่เข้มเข้มเลยเหรอ
โอ้โหใครมันมาเนี่ยได้ พี่ A A O A นะ
เครื่องแรง
ทันทันทัน
ไม่พี่
เครื่องแรงเครื่องแรง โอ๊ตฮิวกันก่อนดีกว่าวะเจ็บสามอ่ะ
ใช้ได้ใช้ได้ บิงใช้ได้บิงใช้ได้แต่ไม่มีธานาก็เปล่าประโยชน์นะไอ้เหี้ย รอเหี้ยอะไรสัส หลุดแล้วหลุดแล้ว ฟ้องอยู่ไหน เฮ้ย
มันย้ำอันนี้ย้ำหวานเย็นย้ำหวานเย็นอยู่
กูเห็นหวานเย็นเมื่อกี้มึงปะฮิวตัวเองอยู่อะ
หวานเย็นฮิวตัวเองเหรอ
โอเคโอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่
กูอยู่กับเพื่อนกูอยู่กับหวานเย็น อยู่ประมาณขวากลาง
โอ้ยเข้มเข้มจัด
ฟ้องฟ้องอยู่ขวา ขวาขวาขวา
เนี่ยเหรอ
เออ
เจอแล้ว หวานเย็นเหมือนกูอีก
ทรงผมไม่เหมือนไอ้เหี้ยใส่หมวกกับไม่ใส่หมวก ถอดเสื้อไม่ถอดเสื้อ
กูไม่อืม
เดี๋ยวกูไปเทรดให้ก็ได้นะกูยังไม่เคยโดนแขวน
ไปช่วยเพื่อนกันเดี๋ยว ได้เหมือนกัน เล่นให้เนี่ยทำนานมือพี่หรอ ไม่ไม่เอาอ่ะเอามึงว่ะ
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
ดึงเพื่อนให้ได้อยู่
เจอกูอยู่แมททึบ ไม่ไปไปบ้านเล็กไอ้เหี้ย กลับมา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 แล้วฟ้อง
หวานติด
โอเค อยู่สายกลางนะ
อยู่กับโกอยู่กับโกไม่เอา
ปั่นเครื่องอยู่แมทเทพ
ประมาณ โอ้ยเห็นรู้มาก
กูซ้อนตูดได้นะ
ไว้ไม่ถึงวะเล่กูเล่กูบ้านใหญ่ ไม่เอามากลับไปอุ้ม
ทันปะวะ
โอ้ยเยอะ
ทัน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  โอเคสวย
หวา
เนียนเนียน
เย็ดเย็ดเย็ด
หวาอดแดก
กูก็เย็ดกูเลยเย็ด
ไม่ให้ตรงนี้ไม่ขนาดมือกูหรอก
มาแมนเทพได้นะฟอง
เอาไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะ
อยู่กู เฮ้ยตันหน้าว่ะโอ้โหเอาไปเลยพันห้า
มีใคร
อะไรครับน้องๆใจเย็นๆนะ
ใครปั่นเครื่องวะ
<laughs> อยู่กู
ได้วิดีโอไหนวะ
เนี่ยเนี่ยแหละแล้วก็บอกบอกพวกเรา ข้าว
อุ้ยสวยอยู่ ดูให้ปั่นอยู่ปั่นอยู่ มีคนปั่นอยู่บ้านเล็กคนหนึ่งโอเค
อยู่เพื่อนอยู่ ไอ้เชี่ยอยู่ฉีก
เฮ้ยเดินไวแปลกๆว่ะฟ้อง
<laughs> อยู่ฉีก
เดินไวเดินไวเฮ้ยเดินไวว่ะไอ้เชี่ย
เออ
ว่าใช่เหรอ
หาไง
<laughs> ไปล่างแล้วไอ้เหี้ยไปล่างแล้วไปบ้านเล็กแล้วไอ้สัส
ที่หาไง
ประตูขวากลางกับซ้ายบนมั้งเหมือนเดิมเลย
เปิดขวาขวาให้
โอเค
คนโอ๊ยเป็นคนช่วยปะ
ยังไม่มี
กูไปช่วยกัน เดี๋ยวพี่นี่แตกเรียบร้อย
เรียบร้อย เพื่อนเปิดเพื่อนเปิดตรงบ้านเล็กอยู่ฟองดึงได้ดึงได้
ไปไปตรงว่านั่นอะไรเถอะ
ไปล้างแผลกันเลย
ไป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  มีแทงหลังอยู่ไม่ต้องห่วง
ไปล้าง
ซ้ายบนใช่ไหมซ้ายล่าง
เออ
ไม่มีโนวันเนี่ย
ไม่มีก็โอเค
ก็เสร็จยังมาเพื่อน
แล้วมันมีอะไรบ้างวะไอ้เหี้ยกูงง มาด้วยไอ้เหี้ย ทันอยู่ทันอยู่เดี๋ยวแทงหลังออกไอ้เหี้ย
อย่างนั้นนะคะก็ติดทับ ทับแผลดีข้าง
อย่างก่อน
ทับแผลบริเวณ
เหี้ย มึงจ่อฉายมันอย่างนั้นเลยเหรอเพื่อน
เฮ้ย
ล้างแผลไปเลย
พอติดแล้วเว้ย เหมือนอย่างหน้า
อยากหน้า
ที่นี่อย่างชอบเลย
เหี้ยโคตรชอบใช่โอ้ยเจ็ดหมื่นว่ะเอาเรื่อง
อืม
แต้มทะลุทะลวง
แล้วเจอดีโออ่ะ
อืม อ๋อชาโดว์บอลเนี่ยฟ้อง
พูดร้องไห้
ชาโดว์บอลที่เครื่องแรง
เออไอตอนวิ่งอะไม่เจ็บไอตอนสายวิ่งเจ็บ
อืม แล้วบอร์ด จริงๆตัวนี้ก็ดีนะมาร์ตี้ชอบเล่น
น้องน้อง ร้องร้องแบบนี้เลย
ใช้ได้ใช้ได้